ดูดูดู โอ้โหโอ้โอ้โอ้ โอ้ ไปแล้วไอ้น้องไปเลยระวังหัวด้วยเด้อ โอ้ โหแรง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 อุ้ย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  อู้ ดูน้องเขาเล่นดิ ดูดิ สวัสดีครับทุกคนครับพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้ครับผมจะพาทุกคนไปเที่ยวที่น้ำตกถ้ำพระจังหวัดบึงกาฬนะครับตอนนี้เรามาถึงที่ ท่าเรือแล้วนะแล้วก็ขับรถมาจากบ้านประมาณสัก หกชั่วโมงครึ่งนะครับค่อยๆมานะ ก็อากาศช่วงนี้ดีนะครับช่วงหน้าฝนนะช่วงหน้าฝนเราต้องมาเที่ยวน้ำตกนะครับเพราะว่า เขาบอกว่าน้ำตกถ้ำพระช่วงนี้สวยมาก ต้องลองไปดูนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูว่าน้ำตกถ้ำพระจะสวยแค่ไหนไปชมกันเลยครับ มีเรือบริการนะครับคนละห้าสิบบาทนะครับทุกคน ก็ ขอบคุณครับพี่ เอ้าโอ้ย มีเอียงๆด้วย โอเคครับ ก็ท่าเรือก็จะมีสองท่านะทุกคนก็ท่าหนึ่งท่าหนึ่งอยู่ฝั่งนู้นนะครับก็จะเป็นเรือชุดนี้นะ อันนี้เป็นท่าหนึ่งนะครับ ชุดนี้เราเหมาเรือนะครับมีอยู่สามคนพี่เขาพาไปเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็บ่ายสามโมงแล้วนะครับต้อง น่าจะประมาณสี่โมงเขาไม่น่าจะให้ออกไปแล้วนะสามสี่โมงห้าโมงเนี่ยเพราะว่ามันต้องนั่งเรือไปอีกสัก ถึงกิโลไหมน่าจะประมาณนั่งเรือไปไกลไหมครับ
ประมาณ แปดร้อยเมตรครับ
อ๋อแปดร้อยเมตรครับทุกคนไม่ไกลครับไม่นานด้วยก็ เดี๋ยวไปเที่ยวกันเลยครับ
บรรยากาศดี เนี่ย มันก็จะเป็นซอยไป จะเป็นซอยอ่ะ เส้นหนึ่งเลย น้ำก็ถือว่าใสอยู่นะ น้ำน้ำใสสะอาด
นั่งเรือมาประมาณสักห้านาทีนะครับ ก็ถึงแล้ว ตอนนี้นะครับ ก็เขาก็จะมาจอดเรือตรงนี้นะ
บรรยากาศดี เนี่ยข้างหน้าข้างหน้าเป็นน้ำตกด้วย
รีบเข้าเรือ ไปทุกคนไปเที่ยวกันครับ เดินทางไปยังน้ำตกถ้ำพระกัน เราต้องเดินเท้าไปอีกสัก ระยะหนึ่งนะครับ แต่ไม่ไกลครับ ออกจากตรงท่าเรือที่เขามาส่งเราเมื่อกี้ ก็คลิปนี้จะมีแต่การเดินนะครับ เรามาเที่ยว จุดมุ่งหมายของเราก็คือมาเที่ยวถ้ำนาคานะ แต่วันนี้เรา เดินทางมาไกลเราเอาแบบซอฟต์ๆก่อนเที่ยวน้ำตกนะครับ ทางเดินก็เป็น เดินง่ายอยู่นะทุกคน
หน้านี้เป็นหน้าฝน ทางเดินก็ดู ระวังลื่นกันแล้วกัน เขตห้ามพกอาวุธของมีด ของมีคม เข้าไปในถ้ำน้ำตก
สักสามสี่ร้อยป่ะเมตรไหม ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยไปตามป่าอย่างเงี้ยแหละ แล้วมันก็จะเป็นลานน้ำตกอยู่กว้างๆอยู่ข้างหน้าเรานะครับ มีอัตราค่าบริการด้วยนะทุกคน ผู้ใหญ่สามสิบบาท เสีย
สวัสดีครับ
นี่ไงโอนก็ได้
คนละเท่าไหร่เอ่ย
โอนโอนโอนเลย สามสิบบาท
สวก็สามสิบใช่ไหม นั่นสวก็ฟรี ครับผม
วันนี้เขาบอกไม่ค่อยมีคนนะ เพราะว่าวันธรรมดานะครับ วันนี้ผมมาวันจันทร์นะ ก็เลยดีไปนะครับ แล้วก็แต่เราไม่ได้มาเล่นน้ำนะครับ ผมไม่ชอบเล่นน้ำเท่าไหร่นะครับ เราจะพาทุกคนมาดูเฉยๆว่าน้ำตกถ้ำพระ จะอลังการแค่ไหนนะทุกคน นี่ได้ยินเสียงน้ำตกอยู่ห่างๆแล้ว ทางเดินก็จะเป็นอย่างนี้แหละ บึงกาฬส่วนมากบึงกาฬเนี่ย บึงกาฬแถวบึงกาฬแถว ไอ้สกลนครแถวบึงกาฬเนี่ย มันก็จะเป็นดินอย่างนี้แหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราขึ้นไปถ้ำนาคาเนี่ย มันก็จะมี รอยเหมือนเกล็ดพญานาคที่เขาว่ากันเป็นพญานาคอย่างนี้นะ โน่นครับ มองเห็นละ วันนี้น้ำสวยมากเลย ช่วงนี้นะ วันนี้วันที่เจ็ดกรกฎาคมนะครับ ถ้าใครจะมาก็รีบมานะ น้ำสวยมากเลยครับ โอ้ สวยมาก แต่เราต้องเดินไปนู่นเลยนะ ฝั่งนู้นนะครับ ตรงนี้ยังไม่ถึงนะครับ ตรงนี้เป็นแค่ลานน้ำตกเล็กๆเฉยๆต้องไปดูข้างหน้าด้วยนะครับ เดินระวังด้วยนะ ช่วงนี้ช่วงหน้าฝนลื่น แต่ว่าไฮไลท์จริงๆต้องอยู่ฝั่งนู้นนะทุกคน ไปฝั่งนู้นเลย ไอ้นี่เป็นแค่แบบน้ำจิ้มนะ โอ้แต่แบบลานเต็มมากเลยเดี๋ยว น้ำตกไหลแรงมากทุกคน ตรงนี้ระวังดีๆเลยนะครับ ลื่นไม่ได้นะ นู่นเลยนะ <laughs> ที่หยุด <laughs> ต้องเดินดีๆเลยนะ อันตรายมากนะตรงนี้ อันตรายจริงๆนะตรงนี้ แรง แรง คนเยอะมาก นี่ขนาดคนไม่เยอะนะเขาบอกว่าคนไม่เยอะ แนะนำให้ทุกคนใส่รองเท้าที่มันมี ดอกยางดีๆหน่อยนะ เพราะว่าผมว่ามันค่อนข้างลื่นอยู่นะเนี่ย อุ้ยก็มัน โอ้เย็น เย็น เย็นมาก อ๋อแสดงว่าตรงนี้เขาทำเป็นฝาย ตรงนี้เขาทำเป็นฝายเพื่อที่จะให้น้ำมันเยอะๆนู่นครับถ้ำพระ ถ้ำพระที่เรามองเห็นคือตรงฝั่งนู้นนะ ตรงนี้เขาทำเป็นฝายนะ แล้วก็น้ำก็จะไหลลงไปนู่นนะ ช่วงนี้อากาศดีมากครับทุกคนเหมาะแก่การเที่ยวนะก็มีอาจจะมีฝนบ้างนิดๆหน่อยๆ ถ้าใครชอบเล่นน้ำก็ตรงนี้เลย แต่ว่าส่วนมากเขาก็จะขึ้นไปข้างบน แล้วก็ไปเล่นตรงน้ำตกที่มันเป็นม่านสวยๆนั่นแหละตรงฝั่งนู้นครับเดี๋ยวผมพาไป ต้องเดินไปตามแบบ เหมือนหน้าผาเล็กๆอ่ะ เออแล้วเราก็เอากล้องไอ้นี่มาด้วยดิลื่นไม่ได้นะเนี่ย เนี่ยครับมันต้องเดินเอียง <laughs> มันต้องเดินเอียงอย่างนี้ <laughs> เอียงไว้เอียงไว้เอียงไว้ <laughs> ต้องขึ้นสะพานนะบางคนเขาก็เล่นน้ำกันตรงนี้นะครับแล้วตรงนี้มันจะเป็นม่านน้ำตกนะ โอ้โหดูวิวดิ อย่างสวย โอ้น้ำตกถ้ำพระช่วงนี้สวยมากเลยนะทุกคน แต่คนส่วนมากเขามาเล่นน้ำกันนะอู้เขาเล่นสไลเดอร์ดูดิดูดิ อุ้ย ทำไมโอ้โหพี่เขาไม่กลัวเลยเหรอโอ้โหโอ้โห แล้วเขาไปเบรกตรงไหนอ๋อเบรกตรงนี้ อ๋อเบรกตรงนี้ โหดเกินไปเอามาแล้วโอ้โหทุกคนดูดูเฮ้ย เฮ้ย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  สุดยอด โอ้โหกล้าเล่นได้ยังไงวะ โอ้ดูดิดูดิผู้หญิงเล่นนะนะ หลบหลบหน่อยแล้วเขาถ่ายนี่นะ ดูเขาเล่น ใจเขาได้จริงๆใจน้องเขาได้จริงๆ เขาเล่นสไลเดอร์จากฝั่งนี้นะครับทุกคน มีเจ้าหน้าที่ดูด้วยตลอดนะ เขาก็สไลด์มาตรงนี้แล้วก็มาลงตรงนี้แล้วก็มาอยู่นี่แหละอยู่กับน้องๆสองสามคนเนี่ย เดี๋ยวจะมีใครมาอีกไหมดูนะ แต่ถามว่าอันตรายไหมอันตรายมาก <laughs> ผมไม่กล้าเล่นนะผมไม่กล้าเล่น ตรงไฮไลท์ของเราอยู่ฝั่งนี้แหละข้างหน้าเรานี่แหละ เดินมาเรื่อยๆ โอ้โห โคตรสวย ดูทุกคน โอ้น้ำตกสวยมากเลยตอนนี้น้ำตกถ้ำพระ มาเรามาดูน้องๆสไลด์กัน เขาสไลด์จากไหน มีใครสไลด์ไหมจากนี่เหรอ เขาเล่นสไลด์จากนี่เหรอ มันจะแรงไปปะเนี่ย เขาเล่นสไลด์กันตรงไหนครับตรงนี้ใช่ไหมครับ โอ้ มันมาได้เหรอครับเนี่ย อ๋อตรงตรงนี้มันต่ำใช่ไหม
เล่นตรงนี้ครับ
โอ้ยกล้าไปได้ไงวะเนี่ย <laughs> ผมไม่กล้านะน่ะ น้ำไหลแรงมากทุกคน ดู <laughs> ดูน้องเขาไปถึงโน่นแล้ว <laughs> โอ้โห ดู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  ดูน้องคนนี้เขาลงแล้วไปแล้วไอ้น้องไปเลยระวังหัวด้วยเด้อ โอ้ โหแรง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 อุ้ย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  อู้ เนี่ยครับที่ที่เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเล่นตรงนี้ได้นะตรงนี้ได้ออกมาลงมานี่แต่ว่าเขาบอกว่าตรงนี้น้ำจะไม่แรงมากจะไม่ได้ลึกมากเล่นได้ แต่ว่าถ้าใครแบบใจถึงๆหน่อยก็ เริ่มจากตรงนี้ได้เลย แต่มันจะแรงมากเลยนะ นี่นะ แรงจากตรงนี้ไป ผมไม่กล้าเล่นนะทุกคนผมจะเดินเข้าไปดูน้ำตกถ่ายรูปเฉยๆดูดูดู โอ้โหโอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ กล้าไปได้ไงวะ โอ้โหตรงนี้วัดใจแล้วแหละดูแต่ละคน โอ้โห อยากไปเล่นน้ำกับน้องๆจังแต่ว่า ชุดเราไม่ค่อยพร้อมด้วยดิ ลื่นมาก คือตอนนี้เรากำลังประชุมกันว่าเราจะเล่นสไลเดอร์ดีไหมแต่ผมดูสถานการณ์แล้วผม ไม่กล้าเล่น <laughs> น้ำมันไหลแรงมากเลยทุกคน เนี่ยสไลเดอร์ตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยน้องเขาไปแล้วดู ไปแล้ว ดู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  ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อุ้ยหัวหัวหัวโอ้ยกูเสียว กล้าไปได้ยังไงวะ โอ้ยผมเห็นน้องเขาเล่นแล้วผมไม่เอาด้วยนะ <laughs> ใครจะเล่นเล่นเต็มเลย <laughs> ผมไม่เอาด้วยแหละ <laughs> ทุกคนดูน้ำมันไม่ได้ไหลเบาๆน้ำไหลแรงมากเลยนะ ดูนะ <laughs> แล้วน้องลงไปนี่เราไปนู่นอ่ะโอ้โห ถามว่าอันตรายไหมอันตรายมากเลยนะทุกคนอันตรายจริงนะถ้าใคร ไอเนี่ยผมว่ามีหัว กลัวหัวมันไปฟาดก้อนหินสลบไปดิ อ่าทุกคนเดี๋ยวจะพาเข้าไปนะครับ เห็นไหม จะพา ตอนนี้เราจะกลับแล้วนะ นั่นคือภาพ ทั้งหมดของ น้ำตกถ้ำพระในตอนนี้นะครับ ถ้าใครอยากจะมามาได้เลยนะตอนนี้นะ ผมมาวันที่หนึ่งกรกฎานะครับ ก็
เฮ้ยวันที่เจ็ด
เอ้ย ผมมาวันที่เจ็ดกรกฎานะครับ ถ้าใครอยากจะมามาได้เลยตอนนี้นะครับ
บอกว่าให้เตรียมเตรียมไอ้นี่ด้วยเตรียมกางเกงขาสั้นมาด้วย
เรา เตรียมอะไร เออเตรียมกางเกงขาสั้นมาด้วย
ยังไงก็ต้องเล่นอ่ะอยากเล่น
รอบนี้เราไม่ได้เตรียมอุปกรณ์มาเลยนะ รอบหน้าเราค่อยเล่นแล้วกัน โอเคครับ นี่ก็คือประมวลภาพทั้งหมดของน้ำตก ถ้ำพระจังหวัดบึงกาฬนะครับ เดี๋ยวทริปต่อไปเราจะไปที่ไหนก็ค่อยว่ากันต่อไปนะครับ เขาเล่นสไลเดอร์กันน้องๆมาเล่นสไลเดอร์กัน โอ้โห ใจมันได้จริงๆเว้ย <laughs> เนี่ยทางเดินกลับก็มีบันไดนะครับ ทางไปก็มีบันไดขึ้นไปนู่นข้างบนนะครับ ใครจะไปฝั่งนี้ก็ได้นะ ส่วนมากก็สไลเดอร์ก็ตรงมาลงมาตรงนี้แหละ แล้วเขาก็จะมาหยุดตรงนี้ ตรงน้องๆอยู่ตรงนี้ เอาตรงๆนะครับ สไลเดอร์ผมบอกเลยว่า ผมไม่กล้าเล่นนะ <laughs> โอ้โหโคตรแรง แล้วมันลงเร็วนะครับ น้ำมันก็ไหลแรงด้วย แล้วมันมีแต่หินนะ ผมก็ไม่กล้าเล่นนะครับ ทีแรกคิดเห็นอยู่ในคลิปเขาเล่นกันเยอะๆ นึกว่าตัวเองจะกล้าเล่น พอมาถึงปุ๊บไม่กล้าเล่นเว้ยแรง ดูครับทุกคนช่วงหลังๆเข้ามาเล่นสไลเดอร์ตรงนี้นะ เออ ตรงนี้ดีกว่านะครับ สไลเดอร์ เล่นไม่ยากด้วย น้ำไหลไม่แรงด้วย ดูดิ คนเขาเล่นกันนะครับ เนี่ยครับ สไลเดอร์ตรงนี้ แต่ตอนที่เราข้ามตรงนี้เราต้องดูดีๆนะ เมื่อกี้เราข้ามตรงไหนวะ
เฮ้ยน้ำมันมาเยอะกว่าเดิม
ที่เขาเล่นสไลเดอร์ เอ้ย เจ๋ว เจ๋ง <laughs> เล่นสไลเดอร์ตรงนี้ปลอดภัยนะครับ ไม่แรงนะ แต่เล่นได้ ไอ้นี่ <laughs> ดูน้องเขาเล่นดิ <laughs> ดูดิ ไปทุกคนกลับบ้านละ หาอะไรกินกันหลังจากที่ขับรถมาหกชั่วโมงครึ่งนะ สามร้อยกว่ากิโลครับ ก็สวยดีช่วงนี้น้ำตกกำลังสวยนะทุกคนมาเล่นได้นะครับ ก็ คลิปนี้ก็น่าจะจบแค่นี้นะ คลิปอะไรจะเป็นที่ไหน ก็ค่อยติดตามกันนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ บ๊ายบายครับทุกคนครับ บ๊ายบาย คุณลุงเขาเงินลอยอยู่กลางอากาศนะครับมี ทำเลที่ดีนะครับลุงเอาคนเดียวเลยตรงนี้ <laughs> ทำเลขายลอตเตอรี่คนเดียวสบายไม่มีคู่แข่งครับนี่ครับ การตลาดที่ดีนะขากลับก็ มาเส้นไหนก็กลับเส้นนั้นนะครับ ก็เดินออกจากน้ำตกเสร็จก็เข้าไปในป่า ก็ทะลุออกไปนู่นเลย เรือเขาก็จะรอฝั่งนู้นนะครับ เดินเดินมาสักพักแล้วก็มาถึงท่าเรือเหมือนเดิมนะครับนั่งท่าเรือเดิมออกไปที่เดิมนะแปดร้อยเมตรนะครับทุกคน ส่วนมากก็จะมีนักท่องเที่ยว ละแวกจังหวัดใกล้เคียงนะครับมาเที่ยวกันเยอะนะ ก็เท่าที่ถามดูก็มีแต่ บึงกาฬอุดร นครพนมร้อยเอ็ดนี่แหละใกล้ๆนี่แหละกาฬสินธุ์ แต่วันธรรมดานี่ไม่เยอะเท่าไหร่คนกำลังดีครับเล่นน้ำกำลังสนุก
แต่ว่าเสาร์อาทิตย์
แต่ส่วนมากคนก็น่าจะหยุดกันวันเสาร์อาทิตย์เขาก็น่าจะมาเยอะแต่ถามว่าน่ามาไหมมาเที่ยวไหมโอ้ ต้องมากันเยอะๆครับ แต่ว่าแนะนำนะให้มาเล่นน้ำด้วยนะทุกคน มาเล่นน้ำด้วย ถึงท่าเรือแล้ว ไม่นั่งเรือกลับเหมือนเดิมครับ ประมาณสักสี่ห้านาทีก็ถึงแล้ว
ถึงเลยครับ
ไปทุกคนครับเรามาถึงท่าเรือที่สองแล้วนะแล้วก็
เส้นชัยพอดีเลย
ถึง
จะกลับไปนอนที่วันนี้น่าจะไปนอนที่บึงโขงหลงนะครับ
เรือเป็นที่เรียบร้อย ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ติดตามรับชม
เจอกันที่บึงโขงหลงนะไปกินข้าวกันไปทุกคน
พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้
ตอนนี้เรามากินข้าวนะทุกคน ร้าน จี จี นะ จี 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 ร้านดังข้าง บึงโขงหลงนะ ต้องหาที่นั่งที่มันไม่แสบตาตอน ให้นั่งไหนดี
ครับเชิญครับ เป็นปลานิ่นปลากระพงปลาข้างครับแล้วก็เป็น
ปลาคังมันจะคาวไหม
น่องลายสามชั้น ไหนหมด ทั้งเดี๋ยวเอาเจ้าแน่นี่บ่
งานครับแถวๆนี้แหละเพราะว่าผมผมจีขึ้นทำราคาต่อแต่ว่าทำราคากับมีหม่องพักบ่ไกล